โอเคนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกมแนวเล่นกับเพื่อนฮาเล่นสนุกสนุกเล่นกับแฟนได้นะครับแล้วก็เป็นเกมที่ต้องเลยว่าอัปเดตในปีนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหาเกมเล่นกับเพื่อนสนุกสนุกฮาๆด้วยเนี่ยนะครับคือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้จะรวบรวมให้ท่านผู้ชมมากถึง ยี่สิบ เกมเลยก็ถือว่าเยอะมากๆในคลิปนี้เนาะแล้วก็สำหรับใครที่ชื่นชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์ไปได้แบ่งปันเกมให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถกดสนับสนุนที่การกดสมัครสมาชิกการกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้ให้จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมเป็นที่ร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าจะมีเกมไหนน่าเล่นกันบ้างไปดูกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย สำหรับเกมแรกที่ไม่กินสเปคกันนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Stumble Guys นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมที่จะอยู่ในธีม Fall Guys เลยก็คือการเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆซึ่งตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะมีด่านต่างๆให้เราได้ไปเล่นกันค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นการเล่นแบบ Battle Royale นะครับก็คือมันจะหาคนที่เก่งที่สุดภายใน map นั้นๆแล้วก็ตัวเกมเนี่ยรับรองคนได้มากถึง สามสิบสอง คนใน map เลยแล้วก็ในแต่ละ map ก็จะมีความยากความโหดแตกต่างกันไปนะครับแต่ละ map เนาะแล้วก็จะมีความฮาผสมกันด้วยนะครับว่าตัวเกมเนี่ยสามารถชวนเพื่อนให้ตก map ก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวเกมยังมีสกง skin ให้เราได้ไปเลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะมีระบบ season ที่ให้เราเนี่ยสวมใส่ skin ได้ด้วยยังมีการ collab กับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็อย่างเช่นตัวล่าสุดก็จะเป็นตัวของ มิสเตอร์ Beast เองนะครับเขาก็ได้ collab ตัวของ skin มิสเตอร์ Beast มาให้เราเนี่ยได้ไปจับจองกันนะครับสำหรับตัวเกม Stumble Guys นะสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะเกมสายฮากันบ้างนะครับอย่างเกมที่มีชื่อว่า Stickman Party ทู ทรี โฟร์ นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมที่สามารถเล่นกับเพื่อนได้โดยเครื่องมือถือเครื่องเดียวนะครับเล่นกับเพื่อนได้มากถึงสี่คนเลยแล้วก็ด่านภายในเกมค่อนข้างที่เยอะแยะมากมายตัวเกมเนี่ยจะให้เราเนี่ยเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับเก็บคะแนนใครคนไหนเพื่อนของเราเนี่ยจะเก็บคะแนนได้เยอะที่สุดแล้วก็ด่านภายในเกมก็จะมีเยอะมากมายก็อย่างเช่นตัวด่านที่เป็นเตะฟุตบอลหนีหลบระเบิดหนีวิญญาณหรือว่าจะเป็นรถแข่งหรือว่าจะเป็นการยิงกันก็มีเหมือนกันนะครับเป็นเกมที่สนุกแล้วก็สเปคไม่กินด้วยนะครับกราฟิกก็จะเป็นภาพมองมุมสูงนั่นเองนะครับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้หรือว่าอยากโหลดไปลองเล่นกับเพื่อนนี่เนี่ยสามารถโหลดเกมนี้ไปลองเล่นกับเพื่อนได้เลยนะครับตัวเกมที่สามเนี่ยมันจะเป็นเกมคล้ายๆกันเลยก็คือมันจะสามารถเล่นได้กับเพื่อนสี่คนแล้วก็ map ก็หลากหลายนะครับก็คือเกมที่มีชื่อว่า Two Three Four Player Game นะครับสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่อาจจะไม่ได้แตกต่างจากเกมที่สองซะส่วนใหญ่ด่านภายในเกมเนี่ยจะน้อยกว่าเกมที่สองนิดนึงนะครับแล้วก็รูปแบบการเล่นเนี่ยก็จะคล้ายๆกันแล้วก็ map หรือว่าด่านภายในเกมก็จะมีความคล้ายคลึงกันอยู่นะครับด่านภายในเกมก็จะมีตั้งแต่ arena งูแข่งสเก็ตบอร์ดศึกรถถังจับปลาแข่งฟุตบอลซูโม่ไก่วิ่งแล้วก็ตัวของ drift rally แล้วก็การให้อาหารนกพิราบก็มีอันนี้ก็คือด่านพอเข้าที่แนะนำท่านผู้ชมกันก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยไป ลองเล่นกันดูว่าค่อนข้างที่จะสนุกหรือเปล่านะครับใครที่สนุกก็สามารถเอาไปเล่นกับเพื่อนได้เหมือนกันนะครับเนาะก็เป็นเกมนึงที่ค่อนข้างที่จะมีความน่าเล่นมากๆเลยนะเกมแนวอินดี้แล้วก็เป็นแนวสัตว์แล้วก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้กันบ้างนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Zooba นั่นเองนะครับสำหรับเกม Zooba เนี่ยจะเป็นเกมแนวสรรพสัตว์ที่เราเนี่ยจะเล่นเป็นแบบ Battle Royale สู้กับผู้เล่นแล้วก็ชิงความเป็นที่หนึ่งได้ ตัวเกมเนี่ยก็ยังสามารถเล่นกับเพื่อนดวลกับเพื่อนได้เหมือนกันนะครับหรือว่าใครเนี่ยอยากเล่นกับคนอื่นก็ได้เหมือนกัน ตัวเกมเนี่ยก็จะมีสัตว์ต่างๆให้เราได้ไปเปิดกล่องกันค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะส่วนใหญ่เกมนี้ก็จะเป็นการเปิดสัตว์ซะส่วนใหญ่ แล้วก็มีการอัปเกรดตัวของสัตว์ต่างๆ ให้มีความแรงเพิ่มมากขึ้นนะครับในการโจมตีขึ้นเรื่อยๆนะครับตัวเกมสามารถใช้อาวุธได้ สาม อาวุธนะครับก็จะมีตั้งแต่ระเบิดปืนลูกซอง แล้วก็ตัวของธนูนะครับแล้วก็แต่ละสัตว์ก็จะมี skill ที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเนี่ยสามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะครับภาพกราฟิกก็ถือว่าไม่กินสเปคเลยนะโอเคนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกมสายฮาเกมหนึ่งแล้วก็เป็นเกมตลกตลกเล่นกับเพื่อนนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Bro Master นะครับสำหรับเกม Bro Master จะเป็นเกมแนว Turn Based ที่เราเนี่ยจะสามารถสลับกับเพื่อนเล่นตาใครตามัน เกมเนี่ยมันจะเป็นธีมที่แบบว่าเราจะยิงธนูใส่กันหรือว่าเขวี้ยงอาวุธใส่กันขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะเอาตัวละครตัวไหนมาเล่น แต่ละตัวละครนะครับจะถืออาวุธที่แตกต่างกันไป บางตัวนะครับก็จะมีเอฟเฟกต์ของอาวุธด้วยนะครับมีทั้งตัวของฟ้าผ่า หรือว่าจะมีทั้งท่า finish him ก็แล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะไปเล่นกันหรือว่ามีตัวละครไหนมาเล่น เป็นเกมที่มันจะมีความสนุกก็มีความสายฮามากๆ มันจะเน้นความแม่นซะส่วนใหญ่นะครับ ใครที่แม่นในการปาตัวนี้ก็คือถือว่าได้เปรียบเลยนะครับเนาะก็เป็นเกมนึงที่ทำออกมาได้ค่อนข้างดีแล้วก็จะมีความสายฮาอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบไปลองโหลดเล่นเกมนี้กันดูได้ เกมแนวยิงเล่นมันเพลินกันบ้างนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Bullet Echo นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมแนวที่เราเนี่ยจะสามารถเล่นเป็นแบบ Battle Royale นะครับ พี วี พี เล่นกับผู้เล่นแบบ Team Deathmatch หรือว่าแบบโซโล่ก็ได้เหมือนกัน ตัวเกมเนี่ยจะสามารถเลือกตัวละครได้ตามที่เราต้องการเลยจุดเด่นของเกมนี้นะครับก็คือการอัปเกรดของตัวละคร ยิ่งเราเนี่ยอัปเกรดตัวละครไปเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งสามารถยิงตัวของฝั่งศัตรูได้ง่ายเพิ่มมากขึ้นสามารถสวมใส่ไอเทมต่างให้แก่ตัวละครได้มีตัวของ skill ติดตัวที่ดีเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าเล่นเล่นสนุกสนุกได้เลยทีเดียวนะครับภาพกราฟิกมันจะเป็นแนว สอง ดี มุมมองมุมสูงเนาะใครที่ต้องการจะเล่นก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้ ตัวอาวุธปืนนะครับจะได้ตามตัวละครนะครับจะได้ตามตัวละครแล้วเล่นตัวละครตัวไหนก็จะมีอาวุธปืนประจำตัวนั้นๆไปนะฮะแนวเตะฟุตบอลกันบ้างที่สามารถเล่นกับผู้เล่นได้ด้วยนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Hedgeball ทู นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมฟุตบอลหัวโตที่เล่นกับผู้เล่นดวลหนึ่งหนึ่งตัวเกมเนี่ยก็จะมีระบบตัวของ status ของตัวละครที่เราเนี่ยสามารถอัปเกรดหรือว่าซื้อตัวละครใหม่ๆมาเล่นได้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวละครนั้นก็จะมีพวก skill ติดตัวด้วยแต่ว่า skill เนี่ยจะไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีการแปลของลูกบอลให้ใหญ่ขึ้นหรือว่าให้ มีความเล็กก็แล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะเอา skill ตัวไหนไปนะครับตัวเกมเนี่ยก็จะมีการเล่นกับผู้เล่นนะครับแล้วก็การเล่นกับเพื่อนก็ได้แต่ว่าจะเป็นการใส่โค้ดเลขห้องแล้วก็เชิญเพื่อนมาเล่นได้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวเกมก็จะสามารถเลือกประเทศได้ตามที่เราต้องการสุ่มกับผู้เล่นได้ตามที่เราต้องการเช่นเดียวกันนะครับใครที่ชื่นชอบเกมแนวสไตล์แนวนี้อยู่ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะเกมแนวการ์ดอูโน่กันบ้างนะครับสำหรับเกมการ์ดอูโน่เนี่ยจะเป็นเกมที่ใครหลายๆคนก็อาจจะเคยเล่นมาแล้วนะครับทั้งตัวของแบบจริงกับแบบในมือถือออนไลน์กับผู้เล่นได้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นแบบบนมือถือเกมนี้ก็ลงให้ท่านผู้ชมได้ไปโหลดเล่นกันแล้วนะครับเป็นเกมที่ค่อนข้างจะเล่นสนุกเล่นเพลินแล้วก็จบไวมากๆนะสำหรับตัวของเกมการ์ดอูโน่แล้วก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับตัวเกมไม่มีอะไรมากแค่เราลงไปจนกว่าการ์ดในมือจะหมดนะครับใครที่หมดก่อนก็ถือว่าเป็นอันชนะไปกฎกติกามีแค่นี้จริงๆเลยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นการเรียงสีนะครับของการ์ดนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยยังสามารถเล่นกับผู้เล่นทั่วโลกได้ตามที่เราเลือกเลยเพราะว่าตัวเกมจะมีโหมดหลายโหมดให้เราได้ไปเลือกเล่นกันนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบหรือว่าใครที่อยากเล่นเกมนี้อยู่ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมยอดนิยมอย่างเกมที่มีชื่อว่า Among Us นั่นเองนะครับสำหรับเกม Among Us นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะอยู่บนยานอวกาศนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ที่เราเนี่ยจะต้องเอาชีวิตรอดอยู่ที่นั่นให้ได้ซึ่งตัวเกมเนี่ยก็จะมีโหมดต่างๆให้เราไปเลือกเล่นกันก็มีตั้งแต่แบบโหมดที่เป็นฆาตกรหนึ่งตัวขึ้นไปสองตัวขึ้นไปก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวเกมยังสามารถเล่นออนไลน์เล่นกับผู้เล่นหรือว่าเล่นแบบผ่าน Wi-Fi Hotspot เล่นกับเพื่อนได้ด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวเกมยังมีระบบ skin ปืนต่างๆให้เราไปเลือกเล่นกันนะครับตัวเกมก็จะแบ่งฝ่ายเป็นสองฝ่ายก็คือตัวของฝั่งผู้รอดชีวิตกับฝั่งฆาตกรนะครับเราผู้รอดชีวิตก็ต้องทำ quest ทำภารกิจไปให้ได้แล้วก็ส่วนฝั่งฆาตกรก็ต้องฆ่าตัวของผู้รอดชีวิตให้หมดในยานนะครับก็เป็นเกมหนึ่งที่ทำออกมาได้ดีแล้วก็มีความสนุกมากๆไม่กินสเปคเลยทีเดียวนะออกมาคล้ายตัวของ Among Us กันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า Good Good Duck นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมตัวของธีมเป็ดนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะบรรจุคนได้มากถึง สิบหก คนต่อห้องเลยก็ถือว่าเยอะกว่า Among Us อยู่นะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็จะมีสีสันในการเล่นก็คือด่านมันเยอะนะครับแล้วก็ตัวโหมดต่างๆภายในเกมเนี่ยมันก็เยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีระบบสกง skin ปืนได้แล้วก็สามารถสวมใส่ character ได้ตามที่เราต้องการมากถึง ห้าสิบ กว่า character เลยทีเดียวนะครับมีการเปิดไมค์คุยกันกับผู้เล่นได้ด้วยนะครับอันนี้ก็คือฟังก์ชันที่ค่อนข้างจะอัปเกรดขึ้นมาจากตัวของ Among Us เลยทีเดียวนะครับใครต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะฮะ เกมสายฮาแล้วก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้อย่างเกมที่มีชื่อว่า Totally Reliable Delivery นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนวส่งของตาม quest ต่างๆ ที่ตัวเกมเนี่ยจะเล่นด้วยระบบ Open World นะครับเราเนี่ยสามารถไปส่งของหรือว่าไปรับภารกิจอะไรก็ได้ หลักๆภายในตัวเกมนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้แต่ว่าวิธีเล่นเนี่ยไม่ได้ง่ายนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะยากมากๆในการถือของในการเดินหน้า หรือว่าในการวางของหรือว่าในการขับรถก็ยากเหมือนกันนะครับในการส่งของแต่ละทีเนี่ยค่อนข้างจะทำให้เราเนี่ยอาจจะหัวร้อนกันได้เลยทีเดียวนะครับตัวเกมจะรับรองคนได้มากถึง สี่ คนเลยนะครับในห้องเนาะเราเนี่ยยังสามารถขับรถต่างๆ ได้ตามที่เราต้องการเลยไม่ทั้งการขับรถขับเรือขี่ jetpack หรือว่าไปด่านอื่นก็ได้เหมือนกันขึ้นอยู่ว่าเราเนี่ยจะปลดล็อกตัวไหนมาก่อน แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมเสียตังค์นะครับยิ่งเล่นไปนานๆก็จะมีให้เราเสียตังค์ด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับตัวเกมโดนถอดออกจาก store แล้วนะ แต่ว่าอยู่ใน iOS ก็ยังมีอยู่นะครับแต่ว่าอยู่ในฝั่ง Android ไม่มีแล้วนะครับโอเคนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกมที่ต้องบอกเลยว่าเป็นสายฮาแล้วก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้ชิวๆเล่นเพลินๆนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Human Fall Flat นะครับสำหรับตัวเกมนี้เห็นเคยว่ามันลดราคาอยู่นะ ก็สำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวอินดี้นะครับเล่นผ่านด่านไปเรื่อยกับผองเพื่อนนั่นเองนะครับซึ่งจะมีด่านต่างๆให้เราไปเลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะแยะมากมาย แต่ละด่านก็ค่อนข้างจะมีความยากนะก็คือเล่นคนเดียวจะผ่านยากต้องเล่นกับเพื่อนเท่านั้นด้วยนะครับแล้วก็มีระบบการแต่งตัวละครด้วยนะครับเพื่อจะให้ความสวยงามภายในเกมนะครับแล้วก็ส่วนราคาทางฝั่ง Android นะครับจะมีราคาอยู่ประมาณสองร้อยกว่าบาททางฝั่ง iOS นะครับจะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทเนาะก็ใครที่ต้องการจะเล่นก็สามารถไปเล่นกันได้นะฮะที่ชื่นชอบเล่นเกมแนว Battle Royale แล้วก็มาหาเกมแนว Battle Royale สนุกสนุกเล่นมันเพลินเล่นตลกตลกเล่นอยู่เนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Funny Fighter นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมที่ค่อนข้างจะมีความแปลกใหม่แล้วก็จะมีความสายฮามากๆนะสำหรับแนว Battle Royale เอง ซึ่งตัวเกมนี้นะครับจะให้เราเนี่ยลงไปต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่น โดยการเก็บอาวุธต่างๆ มาต่อสู้กัน ซึ่งในแต่ละอาวุธเนี่ยก็จะมีความแปลกภายในตัวอยู่แล้ว บางตัวก็จะอาจจะเป็นอาวุธตลกๆที่มีอยู่ในเกม หรือว่าอยู่ในการ์ตูนนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวเกมยังมีโหมดต่างๆ ให้เราเลือกเล่นค่อนข้างเยอะนะครับ มีโหมดทั้งเป็นโหมดโซโล่ โหมด arena หรือว่าจะเป็นโหมดอื่นๆก็มีให้เราเลือกเล่นเหมือนกัน ตัวเกมยังมีตัวละครต่างๆให้เราเลือกเล่น แต่ละตัวละครก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปด้วย ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะได้ตัวไหนไปเล่นนั่นเองนะครับ แล้วก็ภาพกราฟิกค่อนข้างจะสวยเลย ภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองมุมสูงนั่นเองนะ เกมที่ทำออกมาคล้ายๆตัวของ Minecraft กันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า Mini World Create นั่นเองนะครับ ตัวเกมนี้จะเป็นเกมที่เราเนี่ยสามารถสร้างสรรค์ map ได้ตามที่ เราต้องการเลยเพราะว่าตัวเกมจะมี map ที่ทำให้เราเนี่ยสร้าง map ได้อิสระ แล้วก็สามารถไปแชร์กับผู้เล่นหรือว่าไปแชร์กับเพื่อนมาเล่นในห้องเราได้ด้วย แล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็จะมีโหมดเอาชีวิตรอดให้เราไปประจนภัยกันด้วยนะครับใครที่เบื่อสำหรับการสร้างสรรค์หรือว่าใครที่อยากเอาชีวิตรอดก็สามารถลงไปเล่นกันได้ ตัวเกมจะมีการอัปเดตทุกๆเดือน แล้วก็จะมีภารกิจหรือว่า map ใหม่ๆให้เราได้ไปเล่นกันด้วยเหมือนกัน ตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะสามารถเล่นกับเพื่อนได้แต่งตัวละครได้ตามที่เราต้องการ แล้วก็มีมินิเกมให้เราได้ไปเลือกเล่นกันนะครับจะเป็นการวิ่งแข่งกันนะครับเกมแก้ไขปริศนาเกมยิงกันก็มีเหมือนกัน แล้วก็ตัวเกมจะรับรองระบบภาษาไทยด้วยนะครับภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่สามนั่นเองนะครับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะ
จะมีชื่อว่า Sausage Man นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะครับก็เป็นเกมแนว Battle Royale ภายในเกมนี้นะครับก็จะมีอะไรต่างๆให้เราไปเล่นกันเยอะแยะมากมายนะก็จะมีทั้งสกง skin นะครับให้เราแต่งอาวุธปืนต่างๆให้เราไปเล่นกันนะครับแล้วก็เกมนี้สามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนั่นเองนะครับเนาะก็สามารถไปลองโหลดเล่นกันได้ภาพในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองบุคคลที่สาม
ก็เป็นเกมแนววางระเบิดกันบ้างนะครับเนาะแต่ว่าเกมวางระเบิดเกมนี้ก็เป็นเกมอีกเกมนึงที่เล่นสนุกเล่นเพลินแล้วก็เป็นเกมที่ทำให้เล่นกับเพื่อนได้ค่อนข้างสนุกเลยทีเดียวนะครับในการกลั่นแกล้งนะฮะก็คือเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยสามารถโยนระเบิดใส่เพื่อนได้ด้วยนะครับก็ขึ้นอยู่ว่ารูปแบบการเล่นของเราหรือว่าด่านภายในตัวเกมเนี่ยเราเล่นด่านไหน เพราะตัวเกมจะมีด่านหลายด่านนะครับแม้กระทั่งด่านที่เป็นเก็บกล่อง หรือว่าด่านที่เป็นด่านเก็บธงชิงธงก็มีให้เราเลือกเล่นนะครับ ในการเล่นด่านเหล่านี้นะครับก็ไม่ได้ผ่านไปง่ายเพราะว่าฝั่งตรงข้ามหรือว่าฝั่งเราเนี่ยก็ต้องสกัดไม่ให้ตัวของผู้เล่นเนี่ยออกไปให้ได้ โดยการใช้ระเบิดในมือของเราเขวี้ยงใส่ศัตรูนั่นเองนะครับก็เป็นอีกจุดเด่นในตัวเกมหนึ่งที่ทำให้ตัวเกมมีความน่าเล่นนะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นภาพกราฟิกที่จะมีความน่ารักภายในตัวอยู่แล้วนะครับแล้วก็ภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองมุมสูงนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะ เกมที่มีชื่อว่า Eggy Party นะครับสำหรับตัวเกมนี้จะทำออกมาแนวคล้ายๆเจ้าของ Fall Guys บน พี ซี นะครับที่จะให้ผู้เล่นเนี่ยแข่งขันการชิงความเป็นที่หนึ่งในด่านต่างๆ ซึ่งเกมเนี่ยมันจะอารมณ์คล้ายการแข่งกีฬาชนิดหนึ่งนะครับที่เราเนี่ยจะต้องผ่านด่านต่างๆ ไปให้ได้นะบางทีอาจจะเป็นด่านที่ต้องกระโดด บางทีอาจจะเป็นด่านที่ต้องวิ่งข้ามสิ่งกีดขวางไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีอะไรต่างๆให้เราได้ไปเลือกเล่นกัน แล้วก็ตัวเกมสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับตัวเกมสามารถใส่ skin ตัวละครได้ตัวเกมสามารถใส่หน้าตาของตัวละครได้เหมือนกันก็คือระบบตัวเกมค่อนข้างจะทำออกมาได้ดี แล้วก็จะมีความน่ารักภายในตัวอยู่แล้ว ใครที่ชื่นชอบก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้เลยนะฮะ เกมแนวคล้ายๆ Among Us กันบ้าง ก็คือเกมที่มีชื่อว่า Super Sus นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมที่อิงมาจาก Among Us ทั้งหมดเลย แต่ว่าตัวเกมมันจะเป็นกราฟิกที่สวยเพิ่มมากขึ้นนะครับเป็นแบบ ทรี ดี นะครับแล้วก็ตัวเกมจะมีระบบไมค์คุยกันกับผู้เล่นด้วยนะครับรูปแบบเกมนะครับก็ยังคงเล่นเป็นแบบเดิมนะครับก็คือการเอาชีวิตรอดนะครับแล้วก็ตัวเกมก็จะมีระบบการสวมบทบาทของตัวละครนี้ด้วย ก็คือมันผสมผสานเกมหลาย ๆ เกมเข้ามานะครับก็มี werewolf ด้วยที่ผสมด้วยนะสำหรับตัวเกมนี้นะครับหลักๆ ตัวเกมก็จะให้หาตัวของฆาตกรนะครับก็จะแบ่งฝั่งแบ่งอะไรกันไปนะครับขึ้นอยู่ว่าเราเนี่ยจะโดนสุ่มได้ตัวไหนนะครับเนาะสำหรับใครที่ชื่นชอบหรือว่าใครที่อยากเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมฮาๆเล่นกับเพื่อนสนุกสนุกอีกเกมหนึ่งนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Online Cat Multiplayer Park นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นน้องเหมียวที่จะผ่านไปในแต่ละด่าน แต่ว่าในการผ่านในแต่ละด่านนั้นนะครับ เราเนี่ยจะต้องช่วยเหลือกันในการผ่านให้ได้นะครับก็คือเกมหลักๆก็คือการผ่านด่านไปเรื่อยๆแล้วก็ในการผ่านด่านเนี่ยเราเนี่ยอาจจะต้องใช้กุญแจ หรือว่าเราเนี่ยจะต้องไต่ตัวเพื่อนเพื่อผ่านไปได้นั่นเองนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยก็ยังสามารถเล่นกับเพื่อนได้มากถึง แปด คนเลยนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นนะฮะแล้วก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้เหมือนกันนะฮะเกมแนวไฟกับน้ำกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมไฟกับน้ำเนี่ยก็เป็นเกมที่ใครหลาย ๆ คนก็รู้จักกันดีนะเพราะว่าตัวเกมมันอยู่ใน วาย แปด แต่ว่าตัวเกมนี้นะครับพัฒนาต่อยอดขึ้นมาอีกก็คือสามารถเล่นกับเพื่อนได้เป็น สอง คนนะครับออนไลน์เล่นกับเพื่อนได้ด้วยเนาะแล้วก็ยังสามารถเล่นคนเดียวก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับตัวเกมนี้แล้วก็ตัวเกมนี้นะครับจะมีภาพกราฟิกที่มันมีความน่ารักภายในตัวอยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถลองเล่นกันได้นะเป็นเกมที่เล่นสนุกเล่นเพลินๆมากๆเลยนั่นเองนะฮะเป็นไงบ้างสำหรับ ยี่สิบ เกมเล่นกับเพื่อนฮาๆนะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับผม